นิยายเสียงเรื่องเขามาแล้วได้โปรดหลับตา บทนำ ตอนที่เราคบกันเขาบอกว่า ผมไม่สนใจเรื่องแบบนี้หรอก แต่ถ้าคุณจูบผมทุกๆสิบนาที ผมจะทำเรื่องไร้สาระกับคุณก็ได้ พอเขาหึงเขาก็บอกว่า เมื่อเทียบกับผมคนนี้ ผู้ชายคนนั้นก็เต็มไปด้วยความโง่เขลาตั้งแต่หัวจรดเท้า สิ่งเดียวที่เขาไม่โง่ก็คือ เขารู้เหมือนกันว่า เธอเป็นผู้หญิงที่ดี ถึงผมจะมีประสบการณ์ไม่มาก แต่คุณสมบัติและความเข้าใจของผมก็เหนือกว่า ข้อสังเกตของผม ความแข็งแกร่งของผมก็ดีมากเช่นกัน เมื่อขอแต่งงานเขาก็พูดว่า แค่คำพูดไม่สามารถอธิบายได้ ถ้าต้องสรุปก็คือ ผมรักคุณด้วยหัวใจและชีวิตทั้งหมดของผม บทที่หนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้มบดบังภูเขาที่อยู่ห่างไกล และชั้นหิมะบางๆ กองรวมกันบนเส้นทางในป่า อากาศเย็นและสดชื่นเล็กน้อย หากเดินเข้าไปจะรู้สึกว่าร่างกายเต็มไปด้วยกลิ่นไอของกิ่งสนและหิมะที่เย็นสบาย เจียนเหยาลงจากรถบัสข้างถนนสายหลัก เลี้ยวเข้าสู่เส้นทางหินแล้วเดินต่อไปอีกกว่าสิบนาที ในที่สุดเธอก็เห็นวิลล่าสไตล์ยุโรปขนาดเล็กที่มีหลังคาสีเทาเขียวอยู่บนเนินเขาข้างหน้า ตั้งแต่ที่เจียนเหยาจำความได้ วิลล่าแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บนไหล่เขาในเขตชานเมือง เวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี และถึงแม้จะมีมุมมองด้านศิลปะในปัจจุบัน อาคารที่มีสัดส่วนที่ดีแห่งนี้ก็ไม่ล้าสมัยแต่อย่างใด แต่เป็นเวลาหลายปีแล้วที่สถานที่แห่งนี้ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ อาคารเล็กๆนี้ตั้งอยู่ตามลำพังบนภูเขาและมืดมิดอยู่เสมอ เมื่อเจียนเหยายังเป็นเด็กมีคนกลัว เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นบ้านผีสิง เมื่อโตขึ้นก็ได้ยินข่าวลือว่าที่แห่งนี้เคยเป็นที่พักอาศัยของปัญญาชนคนหนึ่งซึ่งกลับมาจากต่างประเทศ ต่อมาภรรยาของบุคคลนั้นเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บ จึงพาลูกชายคนเล็กของตนเดินทางข้ามมหาสมุทรไปด้วย แต่วันนี้ไฟในวิลล่ากลับเปิดขึ้นอีกครั้ง ผนังด้านนอกที่มีรอยด่างแต่เดิมได้รับการทาสีใหม่และปิดทับด้วยไม้เลื้อยสีเขียว ไม่รู้ว่าตะไคร่น้ำและวัชพืชที่ประตูถูกกำจัดไปเมื่อใด เจียนเหยาเป็นนักศึกษาในภาควิชาภาษาอังกฤษมาที่นี่เพราะว่าครูโรงเรียนมัธยมแนะนำให้เธอรู้จักงานแปลนอกเวลา ค่าตอบแทนดี แต่ว่ากันว่าเจ้าของที่นี่จู้จี้จุกจิกมาก เขาแนะนำมาหลายคนแล้ว แต่ไม่มีใครชอบเขาเลย ดังนั้นทันทีที่เธอปิดเทอม อาจารย์ก็ได้บอกเธอที่เป็นลูกศิษย์ที่เขาแสนภูมิใจ เจียนเหยาถอดถุงมือขนสัตว์ของเธอและเคาะประตู คนที่ตอบเป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบกว่าปี สวมเสื้อสเวตเตอร์บางๆ และกางเกงขายาวสีดำ ตัวสูงและผอม เป็นคนที่หล่อเหลา เมื่อเขาเห็นเธอ ชายคนนั้นก็ยิ้ม เจียนเหยาใช่ไหม แก้มของเธอแดงเล็กน้อยจากความหนาวเย็น และลมหายใจของเธอก็เต็มไปด้วยหมอกสีขาวทำให้ดวงตาของเธอเปียกแฉะ ใช่แล้ว ฉันชื่อเจียนเหยา สวัสดีค่ะ รีบเข้ามาสิ ชายคนนั้นหันหน้าไปทางอื่น แล้วให้เธอเข้าไปในบ้าน นี่คือบ้านสไตล์ยุโรปคลาสสิกโดยสมบูรณ์ ผ้าม่านสีม่วงทองเข้มหลายชั้น โซฟากำมะหยี่ พร้อมพนักพิงโค้งขนาดใหญ่ ม้านั่งพร้อมที่วางแขนทาสีเงิน และเปลวไฟลุกโชนในเตาผิงที่ทำให้ห้องนี้ดูย้อนยุคและเงียบสงบ บันไดไม้สีน้ำตาลเข้มยักษ์นำไปสู่ชั้นสอง ชั้นบนเงียบสงบและดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ สิ่งเดียวที่แปลกก็คือ หน้าต่างทุกบานมีราวโลหะสีสดใส และผ้าม่านก็ปิดแน่น ไม่มีแสงแดดส่องเข้ามาได้ ในเวลานี้ชายคนนั้นได้ล้างมือที่หน้าอ่างล้างจาน เขาพับแขนเสื้อ ชงชาร้อนให้เจียนเหยาและนั่งลงตรงข้ามเธอ มีกลิ่นจางๆบนร่างกายของเขา ซึ่งค่อนข้างคุ้นเคย แต่เจียนเหยาจำไม่ได้ว่าเธอได้กลิ่นมาจากไหน รอยยิ้มของชายคนนั้นเป็นมิตรมาก ฉันขอแนะนำตัวเองก่อนนะ ฉันชื่อฟู่จือยี่ เจ้าของเดิมที่นี่ก็คือปัวจินหยาน และฉันเป็นเพื่อนของเขา เรากำลังมองหานักแปลที่จะมาแปลบทความบางส่วนของเขาเป็นภาษาจีน เจียนเหยาพยักหน้า และไม่รู้ว่าปัวจินหยานคนนี้นั้นเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าของเดิมหรือเปล่า หรือบางทีสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป และคนก็เปลี่ยนไปแล้ว ฟู่จือยี่หยิบกระดาษและปากกาออกมาจากใต้โต๊ะกาแฟและส่งให้เธอ เริ่มกันเลย พูดตามตรงนะ เราต้องทดสอบว่าเธอมีคุณสมบัติสำหรับงานนี้หรือไม่ กรุณาแปลบทความภาษาอังกฤษนี้ภายในครึ่งชั่วโมงด้วย จินเหยาพลิกดูข้อมูล เงยหน้าขึ้นแล้วถามว่า คุณมีคอมพิวเตอร์หรือไม่คะ ฟู่จือยี่ส่ายหัวและแสดงรอยยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ จินหยานเขาชอบสิ่งที่เขียนด้วยลายมือนะ โอเคค่ะ เจียนเหยาหยิบปากกาและกระดาษขึ้นมา และเริ่มแปล ฟู่จือยี่ลุกขึ้นและล้างมือของเขา เขาไม่สนใจเธอและไปดื่มชาตามลำพังที่ริมหน้าต่าง ผู้ตายถูกทรมานทางเพศและเสียชีวิต มีร่องรอยของการถูกมัดที่มือและเท้า มีบาดแผลฉีกขาดหลายจุดบนร่างกายส่วนล่าง เจียนเหยาแปลสองสามประโยค แปลกใจเล็กน้อย และเงยหน้าขึ้นมองฟู่จือยี่ที่ดูไม่แยแสอะไร เจียนเหยาเคยแปลข้อมูลข้างเคียงมามากมายแล้ว ดังนั้นจึงไม่แปลกใจมากนัก หลังจากนั้นไม่นานก็ได้พบกับวลีที่ไม่คุ้นเคย และเมื่อดูข้อความทั้งหมดก็พบว่ามีคำที่ไม่คุ้นเคยอยู่บ้าง เธอจึงถามว่า มีพจนานุกรมมืออาชีพไหมคะ ฟู่จือยี่ยิ้มและชี้ไปที่ชั้นหนังสือข้างๆ ใช้ได้ตามที่เธอต้องการเลยนะ เจียนเหยาหาพจนานุกรมหลายเล่มอย่างรวดเร็ว เธอเบิกตากว้าง และเธอก็เริ่มเปรียบเทียบคำแปล เพศสัมพันธ์ ภาวะขาดอากาศหายใจ การเป็นพ่อแม่ การถูกฆ่าตาย ถ้าหากว่าเธอรู้คำเหล่านี้ก็คงจะแปลกมากเลย ในที่สุดก็แปลข้อความทั้งหมดและตรวจสอบอีกครั้ง ผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีแล้ว ฟู่จือยี่ดูเหมือนจะประหลาดใจเล็กน้อยกับความสำเร็จของเธอ เขารับไปแล้วเหลือบตามอง และเขาก็พูดว่า เธอรอเดี๋ยวก่อนนะ ฉันจะเอาไปให้เขาดูก่อน หลังจากพูดแล้วเขาก็หันหลังกลับและขึ้นไปบนชั้นสอง ที่แท้ปัวจินหยานก็อยู่ชั้นบน เจียนเหยานั่งบนโซฟาและรออย่างเงียบๆ ไม่นานฟู่จือยี่ก็ลงมาชั้นล่างอีกครั้ง เขาล้างมือที่อ่างล้างจานอีกครั้ง หยิบผ้าเช็ดหน้าออกมา เช็ดให้สะอาด จากนั้นเขาก็นั่งลงตรงข้ามกับเธอ เขายังอ่านอยู่ คงต้องรอเขาสักพักนะ โอเคค่ะ ทั้งสองเริ่มพูดคุยกัน ฟู่จือยี่ยิ้มและถามว่า คุณกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยในเมืองบีอย่างนั้นเหรอ เจียนเหยายิ้มและตอบว่า ใช่ ฉันจะสำเร็จการศึกษาในปีหน้า ฟู่จือยี่พยักหน้า ไม่เลวนี่ จากที่พูดคุยกันมาตั้งนาน เธอยังไม่รู้เลยนะว่าฉันทำอะไร เขาหยุดชั่วคราวและมองเธอด้วยรอยยิ้ม ลองเดาดูไหม เขาอายุมากกว่าเจียนเหยาสองสามปี และเขาก็สุภาพมาก เจียนเหยามีความประทับใจแรกพบและตอบด้วยรอยยิ้ม หมอหรือเปล่าคะ รอยยิ้มในดวงตาของฟู่จือยี่ลึกซึ้งขึ้นทันที เธอมองออกได้ยังไงนะ เจียนเหยาดีใจมากที่เธอเดาถูก ดวงตาของเธอจ้องมองไปที่นิ้วเรียวยาวของเขา ฉันก็ลองเดาเหมือนกันค่ะ ฉันเห็นว่าคุณล้างมือหลายครั้ง และชอบที่จะรักษามือให้สะอาด และได้กลิ่นยาฆ่าเชื้อในโรงพยาบาลด้วย และนิ้วของคุณก็ดูเหมือนหมอมาก ขอบคุณนะ ฉันจะถือว่านั่นเป็นคำชมก็แล้วกัน เขากล่าวจากนั้นนิ้วของมือทั้งสองก็สัมผัสกันและบินอย่างรวดเร็วราวกับผีเสื้อสองตัวที่กระฉับกระเฉงเต้นรำซึ่งทำให้เจียนเหยาตื่นตาตื่นใจ ดังนั้นจึงส่งผลให้ทั้งสองคนค่อนข้างคุ้นเคยกันดี หลังจากคุยกันไม่นาน หัวข้อก็กลับมาที่ป๋อจินหยาน จือยี่ถอนหายใจและพูดว่า ฉันจะไปจากที่นี่ในอีกไม่กี่วัน ฉันกังวลนิดหน่อยเกี่ยวกับจินหยาน พูดตามตรงนะ บุคลิกของเขาค่อนข้างจะสันโดษไปหน่อย เมื่อฟังที่เขาประเมินคุณปัวที่ไม่เคยพบกันมาก่อน เจียนเหยาก็แค่ยิ้มอย่างสุภาพ ไม่พูดอะไรและไม่ถามอะไรสักคำ ฟู่จือยี่เหลือบมองเธอแล้วพูดว่า เขากลับมานานแล้ว และเขาก็ไม่มีเพื่อนสักคน ฉันพนันได้เลยว่า เธอคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากลับมาเมื่อไหร่นะ รอยยิ้มของเจียนเหยายังคงไม่เปลี่ยนแปลง และเธอยังมีความตั้งใจที่จะตอบ แต่ฟู่จือยี่ดูเหมือนจะมองเธอด้วยความสนใจ และรอคำตอบของเธอ ทัศนคติที่อบอุ่นเช่นนี้ทำให้เจียนเหยารู้สึกแปลกๆในใจ แต่เธอไม่มีเวลาคิดให้ลึกซึ้ง จึงติดตามหัวข้อของเขาและต่อไปว่า เขากลับมาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะ เธอรู้ได้ยังไงเนี่ย ปีที่แล้วฉันไปเที่ยวพักผ่อนที่บ้าน ตอนที่ฉันผ่านมาที่นี่ไม่เห็นไม้เลื้อยเลย พอเข้ามาครั้งแรก ไม้เลื้อยก็สูงสี่ห้าเมตรแล้ว ไม้เลื้อยที่บ้านของฉันหนึ่งปีก็คงจะสูงประมาณนี้ พวกเขาทั้งสองพูดคุยกันนานกว่าครึ่งชั่วโมงโดยไม่รู้ตัว ฟู่จือยี่มองดูนาฬิกาของเขาและยิ้มเล็กน้อย นี่ก็นานแล้ว เธอกลับไปก่อน และฉันจะคุยกับจินหยานและโทรหาเธออีกครั้งนะ ขอบคุณเธอมากที่มาในวันนี้ หากเขาตัดสินใจให้เธอ เขาจะเซ็นสัญญางานกับเธอ เธอต้องทำงานที่นี่เป็นเวลา ยี่สิบ วันติดต่อกัน งานแปลทั้งหมดจะต้องเสร็จสิ้นทันที ห้ามนำข้อมูลเข้าหรือนำออก เขาเพิ่งจะพักฟื้นเมื่อไม่นานมานี้ และไม่ชอบให้ใครรบกวน ดังนั้นเธอจะขึ้นไปชั้นสองไม่ได้ หากไม่ได้รับอนุญาต รายละเอียดอื่นๆ จะมีการหารือเมื่อลงนามในข้อตกลง เมื่อเจียนเหยาออกมาจากวิลล่าก็ใกล้จะค่ำแล้ว ในที่สุดดวงอาทิตย์ก็โผล่ออกมาจากเมฆ แสงสีทองส่องไปทั่วภูเขา และทุกสิ่งก็ถูกปกคลุมไปด้วยใบไม้ที่ใสราวคริสตัลและหิมะตก เจียนเหยารู้จักการแปลของเธอดี และรู้สึกค่อนข้างมั่นใจเกี่ยวกับงานนี้ แม้ว่านายจ้างจะยังไม่ปรากฏตัว แต่เขาก็ค่อนข้างลึกลับและแปลกประหลาดอย่างคลุมเครือ แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นงานที่อาจารย์แนะนำและน่าจะเชื่อถือได้ เมื่อเดินไปที่เนินเขาห่างออกไปไม่กี่เมตร เจียนเหยามองกลับไปและตกใจเล็กน้อย เมื่อเห็นใครบางคนอยู่บนหน้าต่างชั้นสอง ชายคนนั้นสวมชุดสูทสีดำบริสุทธิ์ตรงราวกับมีด และร่างกายของเขาสูงและเพรียวบางสะดุดตามาก เพียงแต่เป็นการย้อนแสง เลยมองไม่ชัดว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง ทันทีที่เจียนเหยาจากไป ฟู่จือยี่ก็ขึ้นไปที่ชั้นสอง เมื่อเทียบกับความอบอุ่นและสง่างามชั้นล่างแล้ว ชั้นนี้มีเพียงทางเดินที่ยาว แคบและลึก นำไปสู่ห้องปิดหลายห้อง ผนังสีขาวไม่มีการตกแต่งใดๆ ทำให้ดูน่าขนลุกและหนาวเย็น ประตูห้องด้านท้ายแง้มไว้ ฟู่จือยี่ผลักเปิดประตูและพิงแผงประตู เขาสูญเสียความสง่างามและความอ่อนโยนทั้งหมดที่เขามีเมื่อเผชิญหน้ากับเจียนเหยาและตะโกนขึ้น เชี่ยเอ้ย เสียงนี้คำรามอย่างดังทำให้ชายที่อยู่ริมหน้าต่างก้มหน้าอ่านหนังสือเลิกคิ้วมองดูเขา และเขาก็มุ่งความสนใจไปที่การอ่านต่อไป ฟู่จือยี่ไม่สนใจ เขาหยิบกองเอกสารที่เจียนเหยาแปลมาจากโต๊ะ โยนมันเข้าในอ้อมแขนของชายคนนั้นแล้วพูดว่า การแปลนี้ถูกต้อง และตัวเขียนก็สวยงามมาก จากนั้นเขาก็หยิบบางสิ่งออกมาจากกระเป๋าของเขา ซึ่งเป็นกระดาษเรียบสีขาวแผ่นบางๆ มีเส้นสองสามบรรทัดเขียนด้วยหมึกสีดำ คำถามที่หนึ่ง อาชีพของฟู่จือยี่คืออะไร คำถามที่สอง ฉันย้ายมาที่นี่นานแค่ไหนแล้ว นี่เป็นหัวข้อที่ฟู่จือยี่ขอให้เธอเดา เมื่อเขาคุยกับเจียนเหยา เขาตบกระดาษบนโต๊ะ เธอวิเคราะห์คำถามของนายทั้งหมดถูกต้องแล้ว นายพอใจกับการแปลนี้หรือยังล่ะ รอยยิ้มเล็กน้อยปรากฏขึ้นที่มุมปากของชายคนนั้น แต่เขาไม่ได้แสดงความคิดเห็น ฟู่จือยี่กลัวว่าเขาจะจับผิดกับสิ่งอื่น ๆ ดังนั้นเขาจึงพูดเกือบเด็ดขาด ถ้านายยังไม่พอใจ นายก็สามารถแปลมันเองได้ นอกจากนี้ ฉันก็ไม่ใช่ผู้ช่วยของนาย ฉันจะกลับไปที่เมืองบีในอีกไม่กี่วันข้างหน้า อย่าคาดหวังว่าฉันจะช่วยทำธุระให้นายอีกต่อไปเลย จากนั้นชายคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นจากด้านหลังหนังสือ มองเขาด้วยสายตาที่แปลกมาก และตอบช้าๆว่า เวลาของฉันไม่ใช่เวลาที่จะมาทำสิ่งที่น่าเบื่อแบบนี้ ฟู่จือยี่ตะลึงกับสิ่งที่เขาพูด และไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพึมพำ นายเป็นนักอาชญากรวิทยา เธอก็เป็นเพียงแค่นักแปลตัวน้อย ทำไมนายจะต้องทดสอบความสามารถในการสังเกตและความสามารถในการคิดของคนอื่นด้วย มันทำให้ฉันต้องตั้งคำถามวนเวียน และเธอคงคิดว่าฉันเป็นคนช่างพูดแน่ ชายคนนั้นยิ้มอย่างอ่อนโยนเป็นพิเศษ แน่นอนว่าฉันไม่สามารถปล่อยให้ใครที่โง่เกินไป มาแปลงานของฉันได้ คนที่ไม่เฉียบแหลมและไม่พิถีพิถันในการคิด ถูกกำหนดให้สามารถแปลความหมายตามตัวอักษรเท่านั้น และไม่สามารถเข้าใจรายละเอียดและถ้อยคำอันวิจิตรบรรจงได้ ฟู่จือยี่พูดไม่ออก แต่เขาคุ้นเคยกับมัน ดังนั้นเขาจึงถามด้วยความโกรธและตลก เจียนเหยาคนนี้สามารถเข้าใจจิตวิญญาณของนายได้อย่างนั้นเหรอ ชายคนนั้นจมอยู่กับความคิดอยู่พักหนึ่ง เขาก้มศีรษะลงแล้วอ่านต่อ ไม่มีใครเข้าใจได้